สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะเฮาสิมาอัปเดตโคกหนองนาของเฮาเนาะค่ะกะคือว่าผ่านไปสองสัปดาห์แล้วเนาะเฮากะเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะเนาะตอนนี้เฮากะกำลังสิเริ่มเฮ็ดเถียงที่เก็บไอ้เครื่องไม้เครื่องมือนั่นล่ะความหมายของเฮาก็คือเฮ็ดไว้พักพิงแหน่แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเฮาก็เอาไปเก็บนำแหน่นะอนาคตเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้นี่คือเฮาสิมุงหลังคาซื่อๆก็คือเฮ็ดโครงสร้างขึ้นมามุงหลังคาซื่อๆเอาไว้หลบแดดหลบฝนเนาะค่ะเนาะอนาคตน่ะมันสิเป็นหม้องเก็บไอ้เครื่องไม้เครื่องมือหม้องเก็บพืชพันธุ์เนาะอย่างอย่างบวบแห้งอิหยังจั่งซี้นะเฮาก็สิได้เอาไปเก็บไว้เนาะก็คือเว้าง่ายๆว่าเฮาเฮ็ดขึ้นมานี่เพื่อที่สิได้เก็บ เก็บเมล็ดพันธุ์นำแหน่เก็บเครื่องไม้เครื่องมือนำแหน่เนาะนี่นะที่เฮาเฮ็ดอยู่เนี่ยเฮาก็ใช้สังกะสีเก่าเฮานะที่เฮามีอยู่เนาะค่ะเฮาก็เอาออกมามุงเป็นเถียงนานี่ล่ะเป็นที่พักพิงนี่ล่ะนี่นะแรกๆเลยก็สิได้เป็นที่พักพิงเอาห่มเอาหยังนี่ล่ะเวลามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาสิได้มีหม้องเซาห่มเนาะแต่ว่าอนาคตโปรเจกต์ของเฮาน่ะสิเฮ็ดแบบหม้องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเก็บพืชพันธุ์นะเก็บเมล็ดพันธุ์ผักนั่นล่ะความหมายนะนี่ก็คือเป็นการคืบหน้าอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับโครงการโคกหนองนาของเฮาแล้วเฮาก็ได้มาเฮ็ดไอ้นี่นะเฮ็ดสะพานเนาะค่ะเนาะสะพานข้ามคลองน่ะเฮาก็เริ่มมาเฮ็ดสะพานเนาะสำหรับวันแรกของเฮานะเฮาได้ปลูกต้นกล้วยไปแค่ห้าต้นนะพ่อแม่พี่น้องนี่นะสิสังเกตเบิ่งว่าเฮายังบ่ทันได้ปลูกหยังเลยนะสำหรับผ่านไปสองสัปดาห์นี้เฮาสิได้สะพานข้ามคลองเฮาสิได้เถียงนาแล้วเฮาก็สิได้ต้นกล้วยนะหกต้นเนาะในการเริ่มต้นปลูกเนาะค่ะสองสัปดาห์ผ่านไปนี่เฮาเปลี่ยนแปลงได้บ่ไกลเนาะเพราะว่าเฮาก็ทยอยเฮ็ดเอาเนาะค่ะก็คือว่าถามว่าเฮาเร่งรีบบ่เฮาก็เร่งรีบอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดตามกำลังของเฮานะไก่ขันบ้านทุ่งน่ะบ่ได้บ่ได้จ้างคนอื่นมาเนาะค่ะเนาะก็คือเฮาเฮ็ดของเฮาเองเนาะทยอยปลูกเอาน่ะคือมีหยังเฮาก็ทยอยปลูกไปเนาะเฮาได้สะพานข้ามคลองแล้วนะเนี่ยของอ้ายเนาะค่ะเนาะอ้ายเพิ่นเฮ็ดเนาะนี่มาเบิ่งเด้อค่ะนี่นะหนึ่งวันในการเฮ็ดโคกหนองนาแล้วแล้วเนาะวันที่สองของเฮานี่เฮาก็เริ่มเอากล้วยมาปลูกแหละเพิ่งจะได้กล้วย ห้าต้นเนาะค่ะเนาะผ่านไปสองมื้อแล้วนะเฮาเริ่มเอากล้วยมาปลูก ได้ห้าต้นแล้วเนาะค่ะเนาะนี่นะ การเปลี่ยนแปลงของเฮาภายในภายในสองสัปดาห์นี้เฮาก็เปลี่ยนแปลงก็คือว่าเฮาทยอยปลูกเนาะค่ะเนาะสองวันผ่านไปได้กล้วยห้าต้นแล้วนะ แล้วก็มื้อที่สามมื้อที่สี่เฮาก็มาหว่านข้าวเนาะนี่นะฝั่งซ้ายมือนะเป็นที่ของเฮาเนาะเฮาหว่านข้าวเนาะค่ะ เริ่มหว่านข้าวแล้วนะสำหรับวันที่สามวันที่สี่ขึ้นมานี่นะ แต่ว่าโคกหนองนานี่มันก็ยังน้ำนะมาน้อยๆเนาะค่ะเนาะฝนตกมาน้อยๆนะแล้วเฮาก็เริ่มมาปลูกตะไคร้เนาะค่ะนี่ เริ่มมาปลูกตะไคร้ไว้ริมขอบบ่อนะ เข้าสู่วันที่สามวันที่สี่นี่ได้หว่านข้าวแล้วก็ได้ปลูกตะไคร้เนาะค่ะ นี่ขอบบ่อเนาะเฮาได้ตะไคร้แล้วนะ ผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์นั่นล่ะเข้าวันที่สี่เนาะค่ะเนาะอย่างที่เฮาบอกแหละวันแรกสองวันแรกนะเฮาได้กล้วยห้าต้นเนาะพอวันที่สามวันที่สี่เข้ามาเนี่ยเฮาได้ตะไคร้เนี่ยริมขอบบ่อแล้วเนาะค่ะสำหรับช่วงสัปดาห์แรกเนาะค่ะนี่เฮาก็ได้มาได้ปลูกตะไคร้ริมขอบบ่อแล้วเนาะค่ะ ได้เถียงนาได้สะพานนั่นล่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งทีละนิดทีละหน่อยเนาะค่ะเนาะผ่านไปสองอาทิตย์เฮาได้หยังแหน่เนาะสำหรับโครงการโคกหนองนาของเฮาที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเนี่ยฝนก็เริ่มตกแล้วนะเริ่มมีน้ำจักหน่อยแล้วเนาะพอฝนเริ่มตกขึ้นมาพอดินชื้นๆแน่นี่เฮาก็มีการหว่านข้าวแหละสำหรับบ้านนอกของเฮาเนาะนี่ผ่านไปสี่มื้อเนาะค่ะสี่วันถึงห้าวันนะเฮาได้ประมาณนี้นะได้เถียงนาได้สะพานข้ามคลองได้กล้วยหกต้นได้ตะไคร้รอบขอบบ่อก่อนเนาะค่ะนี่ขอบบ่ออันแรกเนาะค่ะนี่อันที่สองยังบ่ทันได้ปลูกหยังเลยนะอันที่สองสำหรับ สามถึงสี่ วันแรกอันที่สองนี่เฮาเริ่มปลูกสระที่สองเฮาเริ่มปลูกหญ้าขึ้นมาแล้วแต่ว่าเฮาปลูกในในในสัปดาห์ที่สองแล้วเนาะนี่นะเฮามาย่างเบิ่งเนาะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นี่เฮาฝั่งนี้ยังบ่ทันได้ปลูกหยังเลยเนาะค่ะเนาะนี่ฝั่งนี้ยังโล้นๆอยู่นะยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะยังบ่ทันได้หาหยังมาปลูกเลยเนาะหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนี่เฮาสิได้ส่ำนี้ล่ะได้ส่ำสะพานที่เห็นนี่นะสะพานข้ามคลองเนาะค่ะ แล้วก็ได้เถียงนั่นล่ะ ได้เถียงนา ได้ที่เก็บ เก็บอุปกรณ์ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือล่ะ ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ นี่นะ สำหรับผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เนาะค่ะเนาะ พอเข้าสู่สัปดาห์ที่สอง เฮากะได้เริ่มปลูกหญ้าเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ปลูกหญ้าริมไอ้ริม ริมไอ้ริมสระน่ะ กันดินทรุดเนาะ เรื่องของเรื่องเฮาก็อยากจะกันดินทรุดเนาะค่ะ คลองน้ำก็เริ่มมีน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะสะพานแล้วแล้วเนาะ สำหรับสะพานข้ามคลองของเฮา ก็คือแล้วภายในหนึ่งสัปดาห์เนาะค่ะ นี่เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ เฮ็ดทุกวันน่ะ เฮ็ดทุกวันตอก <laughs> ตอกตะปู ตอกสะพานนี่มือละอันสองอันนี่ก็แล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ แรกๆเลยเฮาได้แต่ไม้สอง สองเส้นนะข้ามไปก่อนเนาะ พอผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ สำหรับสะพานนี้นะ นี่ล่ะ ตอกไปมือละมือละอันสองอันน่ะ จังค่อยแล้วหนึ่งสัปดาห์ได้นี่นั่นแล้วนะ บ่ได้เร่งรีบตัวเองขนาดนั้นเนาะค่ะ แดดก็เซาห่มน่ะ บ้านเฮามันแดดหลาย แดดเฮาก็พักผ่อนเนาะ เฮาก็เฮ็ดยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเอาน่ะ นี่นะ พอเข้าสู่สัปดาห์ที่สองเนาะ มาเบิ่งสระอีกลูกนึงเนาะ สระลูกนี้นะ เฮาปลูกหญ้านะ ยังบ่ทันได้มีตะไคร้ ยังบ่ทันได้มีหยังดอก แนวข้างล่างเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งแนวข้างล่างนะ นั่นน่ะ ที่เห็นอยู่นะ เป็นหญ้าแฝกเนาะค่ะ ที่เฮาปลูกไว้เนี่ยก็คือกันดินทรุดเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะนี่เฮาเฮ็ดเนี่ย เริ่มต้นวันที่แปดวันที่เก้านั่นล่ะ เข้าสู่วันที่สองเนาะ เฮามาเริ่มปลูกไอ้หญ้ากันดินทรุดเนาะค่ะ แล้วก็มีต้นนี่นะ ต้นเผือกต้นหยังเนาะ เฮาเริ่มมาขยายเนาะค่ะ ต้นข้าวบุกแน่ ต้นเผือกแน่จั่งซี้นะ เฮา เฮาก็ขยายริมขอบบ่อไปเนาะ เฮาก็ยังบ่ทันได้ปลูกหยังเลยเด้อ สำหรับฝั่งขอบบ่อฝั่งนี้นะ เฮาได้เผือกจักหน่อยหนึ่งนะ ที่เห็นนี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะ แต่ว่าสัปดาห์ที่สองขึ้นมานี่วันที่สิบกว่าๆนี่ เฮาก็เริ่มปลูกตะไคร้มาได้ครึ่ง ครึ่งทางแล้วนะ สำหรับการเฮ็ดโคกหนองนาของเฮาเนาะ กะอย่างที่ Kaikhan Banthung บอกแล้วว่าเฮาเริ่มทยอยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตอนเช้ากับเฮ็ดตอนแลงเนาะค่ะ เพราะว่ากลางวันมานี่มันเฮ็ดบ่ได้ แดดมัน แดดมันแรงนะ เฮาก็พักผ่อนไปเนาะค่ะ เนี่ยสิสังเกตเบิ่งว่าริมฝั่งซ้ายมือของเฮาน่ะเป็นนาคนอื่นนะ ที่เจ้ายังบ่ทันได้หว่านข้าวเลยนะ นา Kaikhan Banthung น่ะหว่านไปแล้วเรียบร้อยเนาะ เนี่ยไอ้พื้นที่ที่เฮา เฮาย่างอยู่เนี่ย ที่เจ้ายังบ่ทันได้มาไถนา บ่ทันได้หว่านข้าวเลยเนาะค่ะเนาะ เข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเฮานะนี่ พามาเบิ่งเนาะค่ะพอพามาเบิ่งไอ้โคกหนองนาที่เฮาเฮ็ดนั่นล่ะ กะทยอยอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะว่า เฮาเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะ เข้าสู่สัปดาห์ที่สองฝั่งคลองนี่ยังบ่ทันได้มีหยังเกิดขึ้นเลยบ่ทันได้ปลูกหยังเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับคลองน้ำของเฮานี่ก็เริ่มมีน้ำแล้วล่ะเพราะว่าฝนน่ะเริ่มตกเนาะค่ะ ฝนเริ่มตกมาแล้ว เดี๋ยวสิพาย่างเลาะไปเบิงจนถึงบ่ออีกบ่อหนึ่งนั่นล่ะนี่นะเฮาเริ่มปลูกตะไคร้มาได้ครึ่งทางแล้วนะ เข้าสู่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเฮาปลูกตะไคร้มาแล้วเนาะค่ะนี่นะ เฮาปลูกตะไคร้มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสองสัปดาห์แรกของเฮาเนาะ สองสัปดาห์แรกหลังจากที่ว่าเฮา เฮ็ด จกสระจกคลองใส่ไก่แล้วเรียบร้อยนี่เฮาปลูกหยังแหน่เนาะ นี่นะผ่านไปสองสัปดาห์แล้วเฮาเพิ่งได้ส่ำนี้เนาะค่ะ อันนี้คือตะไคร้เด้อค่ะนั่นนะที่แนมเห็นอยู่นะเฮาเริ่มปลูกตะไคร้เนาะ อย่างน้อยมันก็กันดินทรุดได้คือกันนะสำหรับตะไคร้แล้วก็มันก็ เป็นสมุนไพร กับครัวเรือนของเฮาใช้ประจำอยู่แล้วเนาะค่ะตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ นี่นะ Kaikhan Banthung ก็ปลูกไปเรื่อยๆน่ะปลูกมื้อละน้อยๆปลูกมื้อละน้อยๆมื้อละหอบอะ มื้อละกอมื้อละกอเฮาเอาออกมาขยายน่ะเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้หามรุ่งหามค่ำเฮ็ดตากแดดตากฝนนะ สำหรับ Kaikhan Banthung นะเฮ็ดแต่ช่วงเช้ากับช่วงแลงเนาะค่ะเนาะ นี่เข้าสู่วันที่สิบกว่าๆแล้วเฮาเพิ่งจะได้ตะไคร้มาได้ครึ่งทางเนาะค่ะแล้วก็ได้กล้วยมาหกต้นนะนี่ มื้อแรกเลยเฮาได้มาสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นนะทยอยปลูกอะ อย่างที่เฮาบอกแล้วว่าเฮาทยอยเฮ็ดอีหลีทยอยปลูก มื้อละนิดมื้อละหน่อยนะแต่ว่าเฮ็ดทุกวันเนาะ ทำทุกวันเดี๋ยวมันก็เป็นรูปเป็นร่างเองเนาะค่ะเนาะ ก็สิสังเกตเบิ่งว่าผ่านมาสองสัปดาห์แล้วเฮาเพิ่งได้ส่ำนี้นะ เฮาก็บ่ได้เร่งรัดตัวเองมากมายเนาะ นี่เฮาได้ตะไคร้มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะค่ะเนาะเข้าสู่สัปดาห์ที่สองเนาะมาอัปเดต การปลูกพืชผักในโครงการโคกหนองนาของเฮาเฮ็ดขึ้นมาเนาะนั่นน่ะ เฮาได้ตะไคร้ไปได้ครึ่งทางแล้วนะ ที่เห็นอยู่เนาะค่ะเนาะได้ต้นกล้วยมาหกต้นแล้วเนาะค่ะ พู้นน่ะแนวตะไคร้เนาะ แนวตะไคร้น่ะไปได้ครึ่งทางแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ Kaikhan Banthung ก็มาอัปเดตทุก ทุกๆสองสัปดาห์ทุกหนึ่งเดือนก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะว่า เฮาได้หยังขึ้นมาเพิ่มแหน่เฮาเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ มาให้กำลังใจกันเนาะ มันสิเป็นรูปเป็นร่างออกมาได้ส่ำใดเนาะค่ะ สำหรับโครงการโคกหนองนาของเฮาเนาะ สองสัปดาห์ผ่านไปเฮาก็ได้อย่างที่เห็นนี่ล่ะ ปลูกตะไคร้รอบขอบบ่อแล้วเนาะค่ะ สำหรับหนึ่งบ่อนะ บ่อที่สองเฮาก็ได้หญ้าแฝกเนาะ รอบบ่อ นี่ เฮาได้ตะไคร้ไปแล้วเนาะค่ะ เดินทางไปได้ครึ่งทางแล้วนะ สำหรับการปลูกตะไคร้นะ เข้าสู่สัปดาห์ที่สองเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาก็มีการหว่านข้าวแล้วเรียบร้อยนะนะ เฮาหว่านข้าวแล้วเนาะ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงในสองสัปดาห์ของเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็คอยลุ้นคอยติดตามกันเด้อค่ะ ว่าผ่านไปหนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนนี่เฮาสิมีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ